เบิ่งช่วงน้ำเดือดครับ เบิ่งนำกันพี่น้อง เบิ่งนำกัน เบิ่งนำกัน
ห่างห่าง
ช่วงน้ำเดือด
เอาไปใช่บ่ โอ้ยเนาะ เว้นเขาเว้นเด้อ
เบิ่งนำกันเด้อ ช่วงน้ำเดือดเด้อพี่น้อง อีกสักครู่ครับ อีกสักครู่ อีกสักครู่ อีกสักครู่
เอาพร้อมไปพี่น้อง
ผมอาจจะไม่ได้พากย์นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะไปเลาะถ่ายนะครับพี่น้อง อย่าลืมนะครับ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเขยผำไผคนหากินด้วยนะครับพี่น้อง
เอาถอยหลัง
เบิ่งช่วงน้ำเดือดครับ เบิ่งช่วงน้ำเดือดด้วยกัน
เอานับถอยหลังเก้าเนาะ เก้า เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เอา ยาวพี่น้อง ยาว
แต่ละผู้แต่ละคนเด้อ บาทแรก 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 บาทแรก
ยามมื้อแลงบาดกะมาฮอดบ้านเนาะ หอมสองเทื่อ เช้ากะสองแลงกะสอง เจ้าฮักข้อยบ่
นะครับ กับพี่น้องนะครับ ผมกับในนามตัวแทนนะครับ ผู้นะครับ ร่วมกับคณะกรรมการนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องเฮานะทุกท่านนะครับ ทุกท่านนะครับ ที่ได้มาร่วมรับจับปลานะครับ เป็นการกุศลนะครับ ผู้ใกล้ผู้ไกลผู้นะครับ มาจองไว้ตั้งแต่วานนี้นะครับ วันนี้ก็ถือว่ามื้อหนึ่งเฮามาร่วมนะครับ ร่วมกันนะครับ ก็สู้ๆ ซอยกันครับ สู้ๆ ซอยกันนะครับ จังใดก็ขอบคุณคุณอีกขั้นหนึ่งนะครับ ผมก็คงจะเอาส่ำนี้เนาะครับเนาะ
ต้องย่านเรื่องอื่นเด้อสาวขอสาวสองและสองนั่นไม่ขอแก้แนมเห็นเจ้าผู้สาวแก้มเปิ้นเปิ้นแนมเห็นเจ้าผู้สาวแก้มเปิ้นเปิ้นบังเอิญได้พอสายตาจ้องประสานเจ้าอยู่บ้านเขตทินแดนไหนเจ้าอยู่บ้านเขตทินแดนไหนแก้มคือสาวขี้นวลปากแดงเลือนลอยใจใส่ห้องยังเป็นผัวกอดใจใจใส่ห้องยังเป็นผัวกอดใจ
ช่วงน้ำเดือดนะครับน้ำเดือดเดี๋ยวผมไปเลาะถ่ายก่อนเด้อพี่น้อง
ผู้น้องสิหอมแก้มสุคืนตื่นแต่เช้าอายสิลุกมาหอมมาแต่งานงานไหนอาจสิหอมนั่งเจ้า บ่แม่นหมอเดาเด้อล่ะ บ่แม่นหมอเดาเด้อล่ะเบิ่งออกอยู่นะว่าแก้มเจ้ามันดีแก้มน้องเขาเอิ้นแก้มปี แก้มน้องเขาเอิ้นแก้มปีแก้มแบบนี้แก้มหมานเงินหมานคำแก้มแบบนี้แก้มหมานเงินหมานคำแต่เมียงามต้องหาเงินเก่ง แต่เมียงามต้องหาเงินเก่งงามแก้มจะแบ่งสิหอมเอาหอมเอางานหนักอายสิสู้บ่เศร้า งานหนักอายสิสู้บ่เศร้าที่เห็นแก้มเจ้าอายสิสู้บ่ถอยใจลอยใส่สองพวงแก้ม ใจลอยใส่สองพวงแก้มแต่จะแนมแล้วบางละยายแก้มผัวบ่ให้ผัวนอกใจแก้มผัวบ่ให้ผัวนอกใจส่วนแก้มเบื้องซ้ายให้ผัวไปหาเงินเขาจึงเอิ้นแก้มหาเงินคือว่าเขาจึงเอิ้นแก้มหาเงินคือว่าที่อยากได้น้องลาขอน้องแต่งงานการหอมแก้มไผบ่บ่สำคัญการหอมแก้มไผบ่บ่สำคัญหอมแล้วไปเฮ็ดงานให้มีเงินใส่ เฮ็ดให้มี น้องใส่
พิเศษตามคำขอกันละกันครับพี่น้องครับสาวแหล่สาวแหล่ มาแล้วมาแล้ว ได้มาพบคนงามชื่อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา ตาหวานได้พบน้องคืนนั้นสุขสำราญพบในงานผ้าป่าสามัคคี โอ้สาวแหล่บ้านนาเจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญร้องเพลงสีอายขอฝากหักน้องฝากไมตรี
โปรดสงสารปราณี เห็นใจ ไอ้จากบ้านนามาหาน้อง หวังประคองความรักสดใส ยันแต่น้องคนดีบ่เห็นใจ หรือที่ฟ้ายากจนคนบ่มี
ช่วงน้ำเดือดเด้อพี่น้อง ช่วงน้ำเดือด
จะหาเงินทองมาขอแต่ง ดองแม่อายพร้อมจะไปขอ ขอให้น้องคนดีตั้งตารอ น้องจงรอ
ติโท
วันวิวาห์ ขอบคุณสาวแหล่เด้อ
ช่วงน้ำเดือดพี่น้อง เดือดคักเดือดแน่เด้อพี่น้อง เดือดคักเดือดแน่น้ำ
ขอบคุณเจ้าภาพใหญ่จันสปอร์ตนะ ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือปอปทีด้วยเด้อ
เดือดครับ น้ำเดือด เดือด โอ้โห ลงบัตรจับปลาครับ บ้านสร้างก่อ อำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานี โอ้ เจ้าเบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย น้ำเดือดคักเดือดแน่ ช่วงน้ำเดือดนี่ อ๋อ บาทเดียวคุ้มเลยพี่น้อง บาทเดียวคุ้มเลย โอ้ เบิ่งแม่พี่น้อง เบิ่ง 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 ช่วงน้ำเดือดนี่ สุดยอดเลย บ้านสร้างก่อ อำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานีนะครับ อ๋อ แต่ละผู้แต่ละคนนี่เดือดว่าซั่นน้ำอะ นะ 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 ช่วงน้ำเดือดนะครับ ช่วงน้ำเดือด ช่วงนี้ช่วงน้ำเดือด แต่ละผู้แต่ละคนเด้อพี่น้อง โอ้ เพิ่นหมานคัก เบิ่งเอาพี่น้อง เบิ่งเอา เบิ่งเอา โอ้ ช่วงน้ำเดือดแหม
มึงเห็นกูเห็นบ่
ได้สู่ผู้ทุกคนเด้อครับ ติดสู่บาท
มึงเห็นกูบ่เพี้ยน เพี้ยน เห็นกูบ่
อ๋อ น้ำเดือดอีหลี เดือดคักเดือดแน่เด้อพี่น้อง เดือดคักเดือดแน่ โดด โดด นู่น โดด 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 พี่น้อง โดด โดด จวด จวด เรียบร้อย มันตักละ ป๊าด บ่เดือดมื้อนี้จะเดือดมื้อใดพี่น้องเอ้ย แต่ละผู้แต่ละคนนี่ โตโตโต จวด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 เด้อพี่น้องเอ้ย นะ โดดว่าซั่นพี่น้อง โอ้ น้ำเดือด เดือดคักเดือดแน่เด้อพี่น้อง แต่ละผู้แต่ละคน นู่นๆๆ เห็นบ่ ยายเสื้อแดงหั่น เพิ่น โอ้ จังอีหลีเด้อพี่น้อง นู่นๆๆๆ โอ้ย ตักยังบ่แล้วบัดนี้ อ๋อ จะเบิ่งด่างนั้นไหมพี่น้อง เบิ่งด่างนั้นไหม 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 พี่น้องจากบ้านดอนขมนะครับ นั่นเด้อ นั่นเด้อ เพิ่นกำลังตักอยู่หั่น พี่น้องจากบ้านดอนขมเด้อครับ อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคายเด้อครับ ป๊าด น้ำแหม เดือดคักเดือดแน่ โอ้ น้ำแหม คันบ่เดือดมื้อนี้ไปเดือดมื้อใดพี่น้องเอ้ย เดือดคัก เดือดอีหลีเด้ น้ำมื้อนี้ บ้านสร้างก่อ อำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานีครับพี่น้อง เบิ่ง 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 เพิ่นเอาปลาน่ะ โอ้ สะออนอีหลีเด้อพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ มาน่ะ เด้อ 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 เบิ่งเด้ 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 เบิ่ง น่ะ เพิ่นกำลังตักปลาอยู่นั่น นั่น นั่น โอ้ สะออนบ่พี่น้อง บ่เดือดมื้อนี้จะไปเดือดมื้อใดเนาะพี่น้อง น้ำนี่ โอ้ จัง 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 แต่ละผู้แต่ละคนนี่ จัง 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 โอ้ ว่ะ โอ้ แต่ละผู้แต่ละคน นู่น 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 พี่น้องบ้านเดื่อบ้านเสียนนั่น นั่น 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 กระดุงซ้ายมือน่ะพี่น้อง โอ้ เพิ่นหมานอีกแล้ว พี่น้องบ้านเดื่อ อันบ้านดอนขมเฮานี่ โอ้ย ดูนะ พี่น้องบ้านดอนขมเฮานี่ นี่ นี่ สุดยอดเลย อ๋อ จะเบิ่งแหม แต่ละด่างแต่ละนี่แหมพี่น้อง เบิ่งเอาแม่ เบิ่งเอาแม่ สมกับน้ำเดือดอีหลีเด้อพี่น้องเอ้ย สมกับน้ำเดือดอีหลีเด้ แชร์ออกไปครับพี่น้อง แชร์ออกไปนี่ บ้านสร้างก่อ อำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานีเด้อพี่น้องเอ้ย ฮึบ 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 โอ้ ด่างนู้นพี่น้อง พี่น้อง พี่น้อง เบิ่ง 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 น้ำเดือดนู่น นู่น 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 เอาอีกแล้ว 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 อ๋อ ตักเอา ตักเอานู่น อ๋อ โอ้ แชร์ไปนะครับ แชร์ไปเด้อ แชร์ไปได้พี่น้อง โอ้ย จะได้เบิ่งนำกันเด้อ อุดรธานีบ้านเฮานี่ คันเฮาบ่ฮักคนอุดร เฮาจะไปฮักไผสิได้เนาะ โดดอีกแล้วพี่น้อง โดด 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 ไอ้ยา โดด จวดครับ จวด เจ้าของนี่หันบ่ทันแล้วครับ ซ้ายขวานี่น้ำเดือดคักอีหลีพี่น้องเอ้ย อ๋อ เจ้าเบิ่ง เบิ่ง เบิ่งสองด่างนี่แม่ เบิ่ง เบิ่งสองด่างนี่แม่ เจ้าเบิ่งสองด่างนี่พี่น้อง เจ้าเบิ่ง แชร์ไปครับ แชร์ออกไป แชร์ออกไปพี่น้องเอ้ย ให้ได้เบิ่งนำกันเด้อ ไทยอุดรเฮานี่ อ๋อ เบิ่งเพิ่นตัก ครับ ผู้อยู่ฝั่งก็อยู่ฝั่งเด้อพี่น้องเอ้ย ผู้อยู่ฝั่งก็หมานคือกันเด้อพี่น้อง อ๋อ เจ้าเบิ่ง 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 น้ำเดือด เดือดคักเดือดแน่เด้อพี่น้อง เดือดว่าซั่น เดือดอีหลีเด้อพี่น้อง น้ำอ่ะ โอ้ย มันตักเห็นแต่ละ ไป ไปพี่น้อง แชร์ออกไป แชร์ออกไป หมู่ไทยอุดรบ้านเฮาจะได้เบิ่งนำกันเด้อ อุดร หนองคาย บึงกาฬ พี่น้องกันเบิดเด้อพี่น้อง หนองบัวนี่ ปั๊บ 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 โจ๊ะ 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 ช่วงนี้มา ฮึบ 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 อ๋อ ช่วงน้ำเดือดนี่สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลย ช่วงน้ำเดือดนี่ เบิ่งกันไหมครับ แต่ละผู้แต่ละคนนี่เดือดคักเดือดแน่ เดือด นู่นน่ะ นู่นน่ะ นู่นน่ะพี่น้อง คันบ่เดือดจะเอิ้นจังได๋ คันน้ำบ่เดือดเนี่ย น้ำเดือดคักๆ แล้วเนาะพี่น้องเนาะ พุ้นน่ะ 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 อ๋อ โธ่ เดือดคักเดือดแน่แท้น้ำนี่พี่น้อง เดือดอีหลีเด้ พุ้นน่ะ อ๋อ โธ่ เดือดคัก เดือดคัก ฮึบ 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 โอ้ น้ำแม่ ปลาน้ำ โอ้ แต่ละบาท แต่ละบาทบ่ผิดหวังเด้อพี่น้อง นี่ๆๆ ปลาจนกระโดดหนี แชร์ไปครับ แชร์ออกไป พี่น้องไทยอุดรบ้านเฮานี่ อุดรหนองบัวนะครับ บึงกาฬหนองคายบ้านเฮานี่ ลงบัตรจับปลามื้อนี้ครับ บ้านสร้างก่อ อำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานีเด้อพี่น้อง ป๊าด หมานสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้อง น้ำเดือดว่าซั่น เดือดอีหลีเด้น้ำนี่ ป๊าด ใหญ่นั่นแล้วก็หมานคักหมานแน่เด้อพี่น้อง ป๊าด นี่บ่เดือดจังได๋พี่น้องเอ้ย ตักเอา ตักเอา นั่นเดือดคักเดือดแน่เด้อพี่น้อง เดือด เดือดคักเดือดคัก โอ้ แชร์ไปครับพี่น้อง แชร์ออกไป บ้านสร้างก่อ อำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานีเด้อพี่น้อง อุดรธานีบ้านเฮานี่ โอ้ย เบิ่งปลาเด้อดู นี่ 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 เบิ่งปลาเด้อดู เบิ่งปลาเด้อดู อาโธ่ ฮึบ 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 พุ้นน่ะ แต่ละผู้แต่ละคนเด้อพี่น้องนู่น ปะโถ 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 น้ำเดือดอีหลีเด้อพี่น้อง ป๊าด เดือดคักเดือดแน่แท้น้ำนี่ บ้านสร้างก่อ อำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานีนะครับพี่น้อง เดือดคักเดือดแน่น้ำนี่ ป๊าด ติโถ พุ้นน่ะ
เอาเสื้อแดงจะได้มาเดาอีกยังเนี่ย
อ๋อ เบิ่งเพิ่นตักปลาได้พี่น้อง แต่ละผู้แต่ละคนนี่ สู่ผู้คนนี่ โอ้โถ แชร์ออกไปครับ แชร์ออกไป อุดรครับ หนองบัวลำภูครับ บึงกาฬครับ หนองคายบ้านเฮานี่ โอ้ย เบิ่ง เบิ่งผู้นั้น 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 พี่น้อง เบิ่ง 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 อ๋อ โธ่ ประตูเสื้อเขียวนะ เห็นไหมว่าพี่น้อง ป๊าด ปลาแหม กระดุ้งเต็มปานนี้ แหจะไปลงหม่องใด เจ้าคิดเบิ่ง ซ้ำกระดุ้งนี่ก็เต็มอะยะ ไปครับ แชร์ออกไปพี่น้อง โอ้ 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 โดด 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 นี่ โดด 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 แบบตัน นี่ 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 ตักแล้วพี่น้อง ฮึบ ไป ไป เฮาลุ้นปลานำเพิ่นเด้อพี่น้อง เฮาลุ้นปลานำเพิ่น จวด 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 แล้วนั่นน่ะ เพิ่นมาเห็นบ่พี่น้อง อ๋อ ผ่านไป 1 ชั่วโมงแล้วยังจวดยังเดือดอยู่น้ำน่ะ เพราะว่าจั่งใดปลาน่ะ พุ่นน่ะ ซ้อนเอา ซ้อนเอาเด้อพี่น้อง อ๋อ จวดคักขนาดเด้อพี่น้อง โอ้ เบิ่งนี่ ยายนี่ โอ้ ตัก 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 มันน่ะ พุ่นน่ะ เห็นบ่ น้ำเดือดอีหลีบ่ ช่วงน้ำเดือดน่ะ อ๋อ เดือดเป็น 20 นาที ครึ่งชั่วโมงก็ยังบ่ไปไสอยู่ ยังเดือดคือเก่าเด้อพี่น้อง โอ้ เดือด ยังเดือดคักเดือดแน่เด้อพี่น้อง ยังเดือดคักเดือดแน่น้ำนี่ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ เดือดคักเดือดแน่ เดือดอีหลีพี่น้อง เบิ่ง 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 เดือดคัก เดือดคักน้ำ โจ๊ะ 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 โจ๊ะ
เห็นใครก็รัก ผู้ชายอกหักก็เรื่อยไปเรื่อยไป รอให้อ้ายหลงลม รอให้รักผมน้องก็ไปหาใหม่ อ้ายนั้นบ่โลภเลี้ยว ฮักน้องคนเดียวไม่ฮักใครฮักใคร คำพูดก็ตรงกับใจ ก็บอกกับไปทำลายทำลาย ใจเธอน้อง ขอรับรองบ่ลืมง่ายลืมง่าย ที่รักจริงพูดจริงตาหวาน ที่ขอสาบานไม่ทำลายทำลาย จะอยู่สองคนกับน้อง ขอเป็นเจ้าของลูกเขยแม่ยาย เราคงรักกันแน่นแฟ้น มีสุขเหลือแสนอยู่กัน
โอ้ เดือดคัก น้ำนี่เดือดคัก โอ้ พี่น้องเอ้ย เบิ่งเอา โอ้ย บ่เดือดมื้อนี้จะเดือดมื้อใด น้ำนี่ โอ้ ยังติดสุบาทอยู่เลยครับพี่น้อง เดือด น้ำเดือด อ๋อ จะเบิ่งแม่ เบิ่งแม่ เบิ่งแม่ พี่น้อง เบิ่ง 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 แชร์ออกไปครับ แชร์ออกไป ติดซุบาทครับพี่น้อง ติดซุบาท ติดซุบาทนะครับ ติดซุบาท อ๋อ ประตูนี่ก็ตักเอา ตักเอาเลยเด้อพี่น้อง โอ้ย ปลาแหม สะออนนำเพิ่นแหม โอ้ย เบิ่งดู เบิ่งดู อ๋อ ติดซุบบาท อ๋อ เบิ่งดู เบิ่งดูพี่น้อง เบิ่งประตูนี่ดู นี่ ติดซุบบาทเด้อพี่น้อง ติดซุบบาท บ่มีบาทใดเลยบ่ติดนี่ อ๋อ โถ ปะโถ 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 เอาแนวแก้มาอยู่อะ ฮะ ติดซุบบาทพี่น้องเอ้ย ช่วงน้ำเดือดเนี่ย จังได๋ก็ติด ยกจังได๋ก็ติด ติดแม่นซุบบาทเด้อพี่น้อง ขอโทษเด้อ บ่คำหยาบเด้อ โอ้ย
ตัวนั้นถ่ายไว้ ตัวนั้นถ่ายไว้ทำไม
ตัวไหน แม่น ตัวนี้ขึ้นไลฟ์ ตัวนี้ขึ้นไลฟ์ในยูทูบ
งั้นเขาถ่ายแล้วก็มันจะลงตัวนี้เลยเหรอ
บ่ ตัวนี้ต่างหาก ตัวนี้ต่างหาก แยกกันไป
ไม่แล้ว
แยกกัน แยกกัน โอ้ แชร์ไปแม่พี่น้อง น้ำเดือดไปแล้ว โอ้ย โดด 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 อุ้ย โดด โดด
น้องอย่าเพิ่งเปิดปาก อ้ายนี้มันบ่มีสตางค์ อ้ายนี้มันบ่มีสตางค์ บ่เหมือนนายห้าง อุ้ยจ้างเจ้าบ่เล บ่เหมือนนายห้าง อุ้ยจ้างเจ้าบ่เล อ้ายจนก็กินดอกหนา เป็นลูกกำพร้า โอ้ยมีแต่แม่ ฝากเสียงและสำเนียงแล ฝากเสียงและสำเนียงแล อ้ายมีแต่แม่ อุ้ยสาวเจ้ากับ อ้ายมีแต่แม่ อุ้ยสาวเจ้า
อ๋อ ติดซุบบาทเด้อพี่น้อง ติดซุบบาท
เรื่องแบ่งนั้นอ้ายขอรับรอง
โอ้ ช่วงน้ำเดือด เดือดคักเดือดแน่เด้อพี่น้อง เดือดอีหลี เดือดว่าซั่น บ้านสร้างก่อ อำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานีเด้อพี่น้อง ป๊าด คันบ่เดือดมื้อนี้อย่าไปเดือดมื้อใด เพิ่นได้ลงมื้อนี้เนาะ
อ้ายจนก็จริงดอกนา เป็นลูกกำพร้า โอ้ยมีแต่แม่ ฝากเสียงสำเนียงแล ฝากเสียงสำเนียงแล แต่อ้ายมีแต่แม่ อุ้ยสาวเจ้าครับ อ้ายมีแต่แม่ อุ้ยสาวเจ้า
อับ ปับ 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 ฮึบ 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 ก็หมาน ก็หมาน ติดสุบาทเลยพี่น้องเอ้ย น่า เจ้าเบิ่งปลาเด้อดู เจ้าเบิ่งปลาเด้อดู บ่สะออนนำเขาอ่ะ สะออนบ่พี่น้อง สะออนบ่ โอ้ ผมละสะออนปลานำเขาอ่ะนี่ เอ้า เอ้า
ฮักละพี่ฮักหมอลำ งามคำมาฟังลำด้วยกัน ฮักละพี่ฮักหมอลำ เชิญแม่งามคำมาฟังลำด้วยกัน เชิญแม่งามคำมาฟังลำด้วยกัน ก็เป็นลำฮ้อง นวลน้องแล้วก็เป็นหมอลำ พี่ต้องชอช้ำ เป็นแฟนหมอลำ ก็คง แฟนหมอลำ แล้วบ่แม่นคนลุง คนสวยมารักกันจีบกัน บ่แม่นลูกนายท่าน นวลน้องบ่แม่นลูกหม่อมฉัน เฮามาฮักกันละเป็นแฟนหมอลำ เฮามาฮักกันละเป็นแฟนหมอลำ ตัวผู้ยนนี้ยนละยนละยน ขอเชิญมาลำ ยนยกผู้ยนนี้ยนละยนละยน ผู้คนละตนละตน ขอเชิญมาลำ เชิญแม่งามคำเอา เชิญแม่งามคำ แฟนหมอลำก็คงจะเบย แฟนหมอลำก็คงจะเบย ฮักละพี่ฮักหมอลำ งามคำจนหมอลำบ่ทันตา พี่ละก็ฮักหมอลำ นวลน้องละก็เป็นหมอลำ เชิญแม่งามคำเอา เชิญเชิญแม่งามคำ ฮักหมอลำก็จึงได้ฮ้องเพลงมา ฮักหมอลำก็จึงได้ฮ้องเพลงมา ผู้จนนี้จนละยนละยน ขอเชิญมาลำ ยนยกผู้จนนี้จนละยนยน ผู้คนตนตนขอเชิญมาลำ เชิญแม่งามคำเอา เชิญ งามคำ เป็นแฟนหมอลำก็คงจะเบย เป็นแฟนหมอลำก็คงจะเบย ฮักสลับฮักหมอลำ งามคำเป็นหมอลำบ่ผันตาม
ที่มันเดือดคักเดือดแน่เด้อพี่น้อง ขออนุญาตลงตัดตอนแค่นี้ก่อนนะครับ เพราะว่ามันจะเกินเวลาเพิ่น คันเกินเวลาเพิ่นแล้วเดี๋ยวเพิ่นจะบ่ส่งคลิปให้เฮาเด้อครับเนาะ เดี๋ยวผมจะขึ้นต่อเลย ถ้าเบิ่งนะเด้อพี่น้อง ช่วงน้ำเดือดนี่ยังเดือดคือเก่านะเด้อ ขออนุญาตลงก่อนนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นไลฟ์ต่อเลย เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเกินเวลาเพิ่นนะครับ เดี๋ยวเบิ่งต่อแล้วนะครับ ผมขึ้นใหม่เลย